เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love 2.0 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตกิจกรรมนะครับผมรวมถึงกาชาแพ็กเกจใหม่ๆนะครับที่เข้ามาในวันแรกของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะโอ้โหแป๊บเดียวกลางปีแล้วนะฮะทุกคนอ่ะมาดูกันครับว่าเดือนมิถุนายนนี้นะฮะมีอะไรบ้างนะครับที่เข้ามาใน ROM Eternal Love ของเรานะฮะอันดับแรกเลยนะครับก็คือกิจกรรมใหม่นะครับที่ Prontera Westgate ครับผมนี่ให้เราเดินมาที่ Prontera Westgate นะง่ายๆเลยฮะจะเจอน้องกบนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นแบบ Happy Children Day นะฮะก็มาดูกันฮะว่าเขาจะให้อะไรเรานะฮะ ปึ๊บ ก็แค่คุยนะฮะคุยไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เหมือนตอบคำถามให้ถูกนะฮะ แล้วเราก็เล่นกับมันนะครับนี่มันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับปึ๊บแค่นี้เลยง่ายๆครับคือก็แค่คุยอะนะครับคุยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้มาสิ่งนี้นะฮะ Candy Lucky Bag นะครับผมตัวนี้นะครับเมื่อเปิดแล้วเนี่ยคุณจะได้เป็น Small Wooden Hammer นะครับจะเป็นค้อนนะครับที่เอาไว้ทุบในกิจกรรม Polling นั่นเองนะครับแล้วก็มี Nicole Coin Pocket นะครับอันนี้ก็จะเป็นถุงนะครับที่จะได้เงินเนาะแล้วก็มี Big Cat Watcher นะฮะอันนี้เป็นตั๋วกาชานะครับแล้วก็สุ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะมีเป็น Oracle Dust Oracle Crystal แล้วก็ Mora Coin นั่นเองนะครับผมอ่ะลองเปิดกันเลยนะฮะนี่ฮะมันก็จะได้ของแบบนี้นะฮะก็จะมีค้อนมีนี่ฮะอันนี้มันจะเป็นถุงนะฮะแบบใหม่ที่เมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยมีโอกาสได้เงิน 150,000 ถึง 300,000 เลยทีเดียวนะครับก็เหมือนได้เซนนีมาเนาะประมาณนี้นะครับปึ๊บ แล้วทีนี้เนี่ย เราก็จะมีกิจกรรมหนึ่งซึ่งมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ Polling Showdown นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือให้เรามารับของรางวัลตรงนี้ได้นะฮะเมื่อกี้เราทำไปแล้ว1กิจกรรมนะก็จะได้เป็นกล่องมานั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เราก็จะต้องเอาค้อนที่ได้จากกิจกรรมต่างๆในเดือนมิถุนายนเนี่ยมาทุบโปลิงตรงนี้ให้หมดนะครับเพื่อรับของรางวัลตรงกลางนะครับก็จะมีทั้งหมด4รอบนั่นเองนะครับผมเราทุบกันเลยปั๊บอย่างเงี้ยผมได้เป็น Valkyrie Gift อะไรอย่างงี้นะครับก็มาทำให้หมดนะครับผมแต่ละวันแต่ละวันเนาะ แล้วก็รอบแรกเนี่ยก็จะมีตั๋วกาชาฟ้านะครับรอบ2จะมีการ์ดที่แบบว่าเป็นการ์ดตีเผ่าแมลงนะครับปลด Attack ด้วยนะครับผมแล้วก็รอบ3ก็จะเป็นตั๋วกาชาส้มนะฮะรอบ4จะเป็นตัวห่วงยาง Kitty Swimming Ring นะครับผมเป็นส่วนหลังนะอันนี้ก็เป็น damage ต่อ monster ธาตุน้ำนะครับแล้วก็แบบได้ฝากเลือด60อะไรแบบนี้ด้วยนะครับโอเคฮะเรื่องกิจกรรมนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันแรกของเดือนมิถุนายนนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของบัตร VIP นะครับตอนนี้นะฮะก็มาขายแล้วรูปบัตรน่ารักมากนะมีแต่สาวๆเพียบเลยนะฮะก็ ผมก็เติมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเติมใน game เนี่ยมันจะได้ราคาอยู่ที่249 บาทนะครับตรงนี้ 7.99 น่าจะตีเป็นประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ในราคาที่ถูกกว่านะครับผมก็มีร้าน Legend Shop นะครับเติมได้ในราคาเพียงแค่215 บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็สามารถไปเติมกันได้นะฮะนี่ราคาเริ่มต้นในเกม 15M ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดใช้ให้ดูปั๊บ นี่ฮะเอ้ยได้เป็น Easter Bunny ด้วยเป็นเหมือนน้องกระต่ายโผล่มาจาก Easter Egg นะครับน่ารักดีนะไหนผมลองดูซิเป็นหมวกด้วยนะฮะเฮ้ยน่ารักอยู่นะเฮ้ยดูดิมันเป็นแบบเป็นไข่แล้วก็แบบระเบิดออกมาเป็นน้องกระต่ายอ่ะ น่ารักดีนะครับอันนี้ฝากสมุดนะครับได้เลือด30ด้วยนะฮะใส่เป็นแฟชั่นได้ด้วยนะฮะไหนเราลองดูดิอยู่ไหนวะแฟชั่น ผมเจอแล้วทุกคนโอ้โหกว่าจะหาเจอนะครับเลื่อนหาแทบตายนะนี่น่ารักจัดๆนะครับ ดูดิฮะ เป็นไง น่ารักไหมเป็นแบบมีน้องกระต่ายอยู่บนหัวนะครับนะโอเคฮะอันนี้ก็คือ VIP นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าเมืองพอนเทล่ากันนิดนึงนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับนอกจากกาชาร่างพรแล้วเนี่ย มีกล่องอีกหนึ่งกล่องด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปกาชาร่างพรก่อนนะฮะระหว่างเดินเนี่ยผมเข้ามาดูตรงนี้ครับปุ๊บนี่เห็นไหมฮะ Cute Bear Lucky Bag นะครับตัวนี้นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นกล่องที่ซื้อได้60 กล่องนะครับต่อบัญชีนะต่อ ID ของเรานะครับผมราคา 15 Big Cat Coin นะกล่องนี้มันดียังไงมันน่าซื้อไหมนะครับกล่องนี้เนี่ยเมื่อเปิดมานะครับคุณจะได้เงิน 200,000 นะครับแล้วก็ได้ Oracle Dust สุ่ม 6-15 ชิ้น Oracle Crystal สุ่ม 4-12 ชิ้นแล้วก็มี Mithril สุ่ม 4-8 ชิ้นนะครับแล้วมีโอกาส 0.5 นะครับที่จะได้ Cute Bear นะครับ Cute Bear จะเป็น Headwear ที่เกาะหัวเป็นหมีเกาะหัวนะครับอันนี้ก็ ประมาณว่าฝากสมุดได้ ATK 6 อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีโอกาส 10% นะครับที่จะได้เป็น Water Crystal นะครับผมนะ Water Crystal เนี่ยเขาบอกว่า มันจะการันตีทุกๆ 15 ครั้งที่คุณเปิดกล่องนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะมาดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะลองซื้อสัก 5 กล่องก่อนแล้วกันนะครับเซิร์ฟนะ ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ ต้องได้สิ <laughs> ก็ต้องได้นะครับผมมาดูกันครับกล่องนี้ปุ๊บ เนี่ยได้เงิน 200,000 นะครับอ้าวเราได้เลย Water Crystal 10% นะโอกาสออกนะครับผมอันนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันไปอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงผมเจอแล้วครับนี่เมื่อกดใช้แล้วเนี่ยคุณจะสามารถเอามาแลกเป็นพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆได้นะครับผมก็จะมี น้องเป็ดหรือเปล่าผมจำไม่ได้มีน้องหมูนะฮะแล้วก็มี Lightning Gentleman Egg นะฮะอันนี้ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะแต่อันนี้มันต้องใช้2นะฮะ อันนี้มันบอกว่าเป็น Pet Egg นะ อันนี้ก็เป็น pet egg เหมือนกัน อันนี้เป็น costume อันนี้เป็น costume เนาะ เพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องแลกตัวนี้มั้งนะฮะ ต้องใช้ 2 อันแน่โอเคครับ เปิดปุ๊บ 200,000โอ้โห ไม่มาละ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห ไม่มาว่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห ขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่งปุ๊บ ไม่มาครับ คือผมอยากรู้ว่ามันคือตัวอะไรนะฮะ อันนี้นะ Lightning Gentleman อ่ะ เดี๋ยวลองอีกสัก 3 กล่องแล้วกัน เอาให้มัน หายคาใจหน่อยนะฮะ เขาบอกว่าทุก 15 กล่องจะการันตี 1 นะ เออ ปุ๊บ ได้มาแล้ว โอเค 6 กล่องเราได้มาแล้ว เราก็ได้เงินมานะฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ สรุปว่าผมเปิดไปทั้งหมด 8 กล่องเนี่ยได้มา 2 อันนะฮะ ได้เป็น Lightning Gentleman นะฮะ อ่ะ ลองแลกมาดูครับ ปั๊บ อยู่ไหนแล้วเนี่ย ใคร ปึ๊บ อ๋อ เป็นหมูป่า มีแบบ มีทรงผมนะฮะ โคตรเท่นะครับผม ลอง ฟักออกมาเลยครับผม นี่ น้องหมู ปลดอะไรเอ่ย น้องหมูตัวนี้นะครับ เก่งหรือเปล่า ปึ๊บ ปลดเป็น Defense กับ M Defense 4 ด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็มีแบบสร้างความเสียหายเป็นธาตุดินแบบ เป็นหมู่ด้วยนะครับ อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีโอกาสทำให้ slow อะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วน Passive ก็จะเป็นแบบว่าเพิ่ม Damage to Middle Size Monster ก็คือ Damage ต่อ Monster ขนาดกลางแรงขึ้นนะครับ อันนี้ skill level 1นะ มันเลยดูเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับผม แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือจะเพิ่ม Damage Reduct นะครับนะ ให้กับตัวน้องหมูแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับผม ก็โอเคครับ เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ที่คุณอาจจะควรมีนะ ยิ่งใครเล่น Knight เนี่ย กด Def M Def เนี่ยก็ควรจะมีเนาะตรงนี้นะฮะ โอเคแบบนี้เลยนะและสุดท้ายนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ตอนต้นเดือนนะครับ ก็คือกาชาปองตู้ล่างของเรานั่นเองนะครับผมนะ จริงๆผมก็เคยทำคลิปพูดไปแล้วนะครับสำหรับกาชาตู้นี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปแบบรวดเร็วนะครับ คืออันล่างนะครับ Queen of Heart นะฮะ หมวกนะ อันนี้ก็เพิ่ม Vit เพิ่ม Fire Damage Receive -3% นะครับ ฝากสมุดก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับหลังไม้กวาดนะฮะ น่ารักน่ารักนะเพิ่ม Move Speed 3% นะครับ แล้วก็เลือดไม่ใช่เลือด SP 100 นะครับผม ATK กับ MATK 4 นะฝากสมุดนะครับ แล้วก็มีปากกุญแจนะครับผม อันนี้ก็เพิ่ม Pen 1นะครับ แล้วก็Physical Defense Ignore นะ Ignore Def 2% นะครับ ก็ฝากสมุดตามนี้เลยนะฮะ 3อันล่างไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ต่อไปนะหางนะฮะ อันนี้เป็นหางที่เวลาเราฆ่า monster เนี่ย เราจะได้ job เพิ่ม 5% นะครับ base เพิ่ม 5% นะครับผม แล้วก็ตี monster ปกติแรงขึ้น 8% นะ เหมาะสำหรับคนที่เก็บเลเวล เก็บ job เก็บ base เป็นหลักมากๆนะครับ เพราะว่ามันได้ทั้งเรื่องของความแรง แล้วก็ได้ทั้ง EXP มาด้วยนั่นเองนะครับ แล้วมันเป็นส่วนหางด้วยนะ เพราะฉะนั้นดีมากๆนะครับ หน้านะครับ อันนี้นะครับจะเป็นสำหรับสายเวทนะครับผม ก็คือ ทุกๆenhance นะครับของ ส่วนหน้าเราเนี่ยก็คือจะได้ ignore mdef 0.1 นะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้ patch ปัจจุบันเนี่ย enhance ได้ 170 เนี่ย ก็คือ ก็จะได้ ignore def มา 17% นะครับผมIgnore mdef นะฮะสำหรับสายเวทเนาะก็เจาะเวท 17% นะครับ ก็ลองดูว่าคุ้มหรือเปล่านะครับต่อไปนะครับ อันนี้แหละโหดที่สุดนะครับ เป็นส่วนปากนะครับ My Heart Shape นะฮะ อันนี้เป็นการ์ดนะฮะ ซึ่งเพิ่ม Auto Attack Damage 5%เพิ่ม Attack Speed 5%นะครับ แล้วก็เมื่อ Auto Attack เนี่ย มีโอกาส 5%นะครับ ที่จะทำให้การโจมตี Auto Attack ครั้งต่อไปเนี่ย Damage เพิ่มขึ้น 100%นะครับ อันนี้อารมณ์เหมือนติดมือมารติดเล็กติดอะไรอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นปากอันเนี้ยโหดมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่เล่นเป็นสาย Auto Attack เลยนะฮะและที่สำคัญก็ฝากสมุดได้ 1%ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ของมันต้องมีอีกแล้วนะฮะ ใครเล่นแบบสาย AA อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ใครยังไม่มีเหรียญแมวนะครับ ไปเติมกับร้าน Legend Shop ได้เลยนะฮะ บอกเลยว่าราคาถูกสะดวกรวดเร็วแถมเมียจับไม่ได้ด้วยนะฮะ โอเค ไปกันเลยฮะ ตั๋วฟรีไปก่อนนะ เจิมไปก่อนนะฮะ มาฮึบ ได้กุญแจมาก่อน ได้กุญแจมาก่อน ไปต่อเลย อย่ารอช้า ตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กุญแจ2ดอกมันแปลกๆนะ แปลกๆนะ มาอีกทีนึง ตั๋วฟรี ตั๋วฟรีมา การ์ดมา การ์ดมา เฮ้ย ทุกคน กุญแจ3ดอก ไขหัวใจเธอได้หรือเปล่า เหรียญแมวแล้วรอบนี้ มา มา หมวกว่ะ หมวกว่ะ ไปต่อครับผม น้องกระต่ายนำโชคหน่อย ปึ๊บ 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 ไม้กวาดว่ะ คือตอนนี้ผมได้ข้างล่างครบแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่3อันบนนะฮะ ขอร้องละ ขอ my heart shape หน่อย จัดมา ไอ้หนู มา ว่ามัน เฟดมัน แปลกๆนะฮะ <laughs> ต้องย่อยอันนี้สินะ โอเค คนกำลังแบบไม่เยอะ อ๋อ ไอ้คนเมื่อซุปโน คนเมื่อกี้มันแย่งดวงผมอยู่นะ ตั๋วฟรีไปอีกหนึ่งที ผมว่ารอบนี้มาชัวร์ My Heart Shape ปึ๊บ ตั๋วฟรีนี่คือ ผมว่านะ เดือนนี้ตั๋วฟรีมันล็อกกุญแจหรือเปล่าวะ มันแปลกๆอะทุกคน น้องหมู น้องหมูให้โชคมาแล้วอันนึง อะไรอะ เป็นหางนะครับ หางเก็บเลเวลครับ ได้หางเก็บเลเวลมาแล้ว โอเค เราขาดแค่2อันครับ แต่จริงๆผมอยากได้แค่การ์ดพอละ อันนี้เฉยๆละนะครับ ไป พอละ ปึ๊บ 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 กุญแจว่ะ จัดไปอีกครับ ขอปากหน่อย รู้สึกว่าตู้ล่างผมช่วงนี้ผมจะเกลือนะ หมวก เวนเอ้ย ไปต่อ มีคนมาดูดดวงเราแล้วตอนนี้ ไม้กวาด ช่วงนี้ห้องรกนะฮะ จัดมา หายใจไม่ค่อยสะดวกเลยฮะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวนะ กุญแจเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเราย่อยก่อนหนึ่งทีนะครับ ปรับ แล้วเราก็ขอฝากสมุดหน่อยแล้วกันนะ จะได้แบบว่า ไม่เผลอย่อยนะครับ ฝากสมุดไปก่อน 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 จะได้ย่อยอันนี้ได้เนาะ โอเค ไปก่อน ถ้าได้กุญแจอีกรอบหนึ่งผมว่ามันล็อกว่ะ ตัวฟรีมันล็อกอะรอบเนี้ย มันได้ Stardust Van ว่ะ ไปต่อ ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ง่ายๆอะครับทุกคน คือกดไปแบบไม่กี่ที ได้มาแล้วฮะ โอ้โห My Heart Shape เหรียญแมวร้าน Legend Shop นี่มันดีจริงๆอะทุกคน คือเสียแบบ น้อยมากๆนะ เพราะว่าตอนแรกผมมีประมาณ 700-800 แมว แต่ว่าผมเอาไปซื้อไอ้ตัวกล่องใช่ไหม ประมาณ 8 กล่องนะฮะ แล้วก็มากดกาชาไม่กี่ทีนะ ก็ได้แล้วนะครับ เกือบครบอะนะ 1% เรียบร้อยตามที่เราต้องการนะครับผมนี่ ง่ายๆนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้เหรียญแมวแบบนี้นะฮะ ไม่เกลือแบบนี้ก็ทัก Legend Shop ได้เลยนะครับผมนี่ ATK 1% นะฮะ เรียบร้อยจบแล้วฮะทุกคน โอ้โห คลิปสั้นหรือเปล่า <laughs> โอเคครับทุกคนก็สำหรับ วันนี้นะครับ วันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่ Prontera Westgate นะครับผม 1 กิจกรรมนะครับผม แล้วก็ พอเราจบ quest ตรงนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะมีค้อนนะครับ ให้มาทุบตัว Poring นั่นเองนะครับผมก็อันนั้นก็เป็นกิจกรรมที่2เนาะสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีบัตร VIP นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่3เนาะ ส่วนเรื่องที่4นะครับ ก็จะเป็นกล่องเจ้าน้องหมูนะฮะที่ผมเปิดได้มานะครับผมด้วย 8 กล่องเนาะ เห็นไหมน้องหมูที่อยู่ข้างๆนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็คือกาชานั่นเองนะครับผม โอเคครับ ทั้งหมด 5 เรื่องนะครับผมในวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ